ผู้ที่เป็น PKD หรือถุงน้ำในไต ทุกคนจะต้องฟอกไตหรือเปล่า ฟังโปรบีเลยค่ะ โรค PKD นี่คือเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ กรรมพันธุ์ส่งผ่านมาทางบรรพบุรุษที่มีถุงน้ำเกิดขึ้นในไตของเราทำให้ไตของเราเนี่ยบวมนะคะ แล้วก็สูญเสียหน้าที่ แล้วก็เป็นสาเหตุอันดับที่ 4 ที่ทำให้ไตวายนะคะคราวนี้มาดูว่าผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะ คือพอเรามีถุงน้ำเนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆโตขึ้น ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะ ถุงน้ำเนี่ยนะคะ จนเราเนี่ยจะรู้สึกตอนประมาณอายุ 30 ปี 40 ปีนะคะ ถึงจะเริ่มมีความเสื่อมแล้วก็รู้สึกตัวได้ คราวนี้ความเสื่อมนะคะ จะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งไปถึงขั้นไตวาย ไตทำงานไม่ไหว แล้วก็อาจจะต้องฟอกไตล้างไตปลูกถ่ายไตเนี่ย ผู้ที่มีความเสี่ยงอย่างแรกก็คือ ผู้ที่มีความดันสูงมากๆ แล้วก็ดูแลควบคุมไม่ได้ หรือเป็นผู้ที่มีปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะมีเลือด ไม่ว่าจะเป็นอาจจะแบบมีนิ่วนะคะ อาจจะมีนิ่วอยู่ หรือว่ามีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ infection นี่คือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ และทำให้เกิดมีอาการอักเสบนะคะ แล้วก็เลยปัสสาวะออกมาเป็นเลือด แล้วก็อาจจะมีพวกเกี่ยวกับมีนิ่วนะคะ หรือว่ามีเนื้อร้ายเกิดขึ้น อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เร็วขึ้น มีความเสี่ยงมากกว่าใครนะคะ แล้วก็ส่วนมากแล้ว 50% ของผู้ที่มีถุงน้ำในไตเนี่ยจะไตวายนะตอนอายุ 60 ค่ะ อายุ 60 นะ ประมาณ 50% เนี่ย อายุ 60 เนี่ยอาจจะต้องมีการฟอกไตล้างไตเปลี่ยนไต แต่ว่าอีก 60% นะ ถึงจะไปไตวายตอนอายุ 70 โน่นเลยนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงอีกจำพวกหนึ่งก็คือผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศนะคะ ที่ทำให้มีความเสี่ยงที่จะไตวายได้ถ้าเกิดมีถุงน้ำในไตนะ ถ้าเกิดมีถุงน้ำในไตแล้วเป็น PKD เนี่ยแล้วก็ตั้งท้องมากกว่า 3 ครั้ง เขาก็บอกว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะไตวายตอนที่อายุ 60 นะ อายุเยอะๆนะคะ ก็จะไตวายแล้วก็อาจจะต้องฟอกไต ล้างไตปลูกถ่ายไตได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้า สนใจหรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องไตนะคะ ก็แอดไลน์ QR Code นี้มานะคะ หรือโทรศัพท์มาเบอร์นี้ก็ได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You know who made it.